น่าจะอึดอัดตันใจมาเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับผมสำหรับโค้ชมาเกเลเล่นะมีรายงานล่าสุดนะครับผมไปให้สัมภาษณ์กับเดอะซันนะมีการพูดถึงนะย้อนกลับไปในปี สองพันแปด นะตอนที่เชลซีเนี่ยลงแข่งนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มอสโกนะครับผมและตอนนั้นเนี่ยเชลซีก็พลาดจุดโทษจากจอห์นเทอร์รี่ที่ยิงเป็นคนสุดท้ายแล้วก็พลาดไปนะและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นแมนยูเนี่ยพลิกกลับมายิงชนะได้นะครับผมทำให้เชลซีเนี่ยพลาดแชมป์สมัยแรกไปนะในปี สองพันแปด แล้วก็มาได้แชมป์อีกทีเนี่ยในปี สองพันสิบสอง นะมาเกเลเล่เนี่ยให้สัมภาษณ์นะบอกโอ้โหหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ห้องแต่งตัวเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดนะไม่มีความสุขเลยอย่างกับไฟไหม้เลยนะครับผมตามแผนที่วางไว้เดิมเลยเนี่ยคือจะให้โซโลมอนกาลูเนี่ยเป็นคนยิงจุดโทษคนสุดท้ายนะแต่เทอร์รี่เนี่ยคงมองเห็นว่าแบบเอ้ยอยากจะเป็นโอกาสอะไรแบบนี้เลยขอโอกาสนั้นแล้วก็มายิงเองสุดท้ายก็พลาดไปนะครับผมมาเกเลเล่เนี่ยบอกว่าเอาจริงๆเลยนะผมเนี่ยเคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะและจังหวะนั้นเนี่ยแหละมันจะทำให้ผู้เล่นเด็กๆหลายๆคนเลยเนี่ยที่ไม่เคยได้ประสบการณ์นี้ก่อนจะได้รางวัลนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะและสุดท้ายเนี่ยเราก็พลาดไปนะเทอร์รี่เนี่ยอยากจะเป็นพระเอกนะแต่เป็นไม่ถูกเวลาเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าเทอร์รี่เนี่ยอยากจะเป็นพระเอกจริงๆนะอยากจะเป็นฮีโร่จริงๆเนี่ยก็สามารถเป็นได้ในการพาทีมเนี่ยถือถ้วยแชมป์นะแต่ไม่ต้องเป็นคนยิงจุดโทษก็ได้นะมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเสียไปหมดเลยนะครับผมโอ้โหมาเกเลเล่บอกผมเนี่ยโกรธมากๆเลยนะโอ้โหมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมเหมือนจอห์นเทอร์รี่เนี่ยถ้าได้ยินแล้วจะรู้สึกยังไงนะครับผมก็เป็นเรื่องที่มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะลองมองย้อนกลับไปจริงๆในช่วงนั้นเนี่ยมันน่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกแหละถ้าสมมติได้ในปี สองพันแปด ไปนะเชลซีอาจจะได้แชมป์สามสมัยไปแล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรแหละอ้าวก็เรื่องก็ผ่านไปแล้วนะทุกอย่างก็เป็นประสบการณ์ทั้งแฟนบอลและก็ตัวนักเตะด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเชลซีที่ยังมีลุ้นแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่อีกหนึ่งถ้วยเนี่ยเชลซีจะได้หรือเปล่าถ้าเชลซีจะได้ถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกเนี่ยจะทำให้เชลซีเนี่ยเป็นทีมแรกในยุโรปนะที่คว้าแชมป์ทุกรายการของยุโรปได้หมดเลยนะอ้าวเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าสิ้นฤดูกาลเชลซีจะผลงานเป็นยังไงมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะชอบคลิปนี้มาชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน